สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ท่านใดเกิดในลัคนาสิงห์รับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิด ท่านสามารถฟังแบบดาวโดยรวมตามราศีได้หากท่านเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ และคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในตำแหน่งดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งจะมาเจอกับดาวตั้งรับในราศีมิถุนในภพลาภะของท่านค่ะ แล้วจะต้องปรับตัวอย่างไร จะเกิดผลประโยชน์อย่างไรสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ตำแหน่งนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์ ทิศทางดวงดาวของชาวลัคนาราศีสิงห์ในปี 2568 เชื่อว่าหลายท่านที่มีการเตรียมตัวเซตตัวมาจะได้รับในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเข้ามานั่นเองค่ะสำหรับตัวท่าน และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับดวงใดจะปรับตัวอย่างไร ในช่วงที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในราศีมิถุนต้องรับฟังคลิปนี้กันค่ะ ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วไม่มีตำแหน่งดาวตั้งรับให้ฟังในตำแหน่งดาวโดยรวม และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับมากกว่า 1 ดวง ให้บวกรวมความหมายเข้าไปค่ะ และทิศทางดาวตรีเทพทั้ง 3 ดวงบ่งบอกว่าในช่วงรอบระยะปี 2568 ค่ะ เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องของความหนักใจบ้าง แต่จะเกิดโชคลาภเกิดขึ้นนะคะ โชคลาภที่ท่านอาจจะคาดไม่ถึงเกิดขึ้น มาดูตำแหน่งดาวราหูกันค่ะ เล็งลัคนาของท่านยกเข้ามาตั้งแต่ 5 พฤษภาคม ราหูเกษตราธิบดีปกิณกะโชค แต่ก็หนีอิทธิพลของดาวราหูไม่ได้เมื่อส่งพลังมายังตัว ส่งผลในเรื่องของความเครียดความกระตือรือร้นต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้น เครียดในเรื่องอะไรบ้าง ดวงดาวไปอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนา ในเรื่องความคิดมากของตัวท่านเอง คู่ครองคนรักคู่ธุรกรรมคู่หุ้นส่วน พันธสัญญา แต่ทิศทางต่างๆไปในด้านดีนะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้บ่งบอกว่าท่านกำลังจะได้โชคลาภใหญ่ที่เข้ามาบางคนค่ะมีเกณฑ์พบเจอคู่แบบไหนคู่แบบดาวราหูเข้ามาปุบปับ คู่ที่เป็นผู้ใหญ่คู่ที่เข้ามาแล้วไม่ค่อยให้ได้ตัดสินใจหรือคิดก่อน ตัดสินใจเลือกเลยแต่งงานเลย หากท่านผูกลัคนาแล้วปีเกิดปีนี้ของท่าน ดาวปัตตนิคือดาวราหูตกตำแหน่งสี เชื่อว่าท่านใดยังโสดอยู่ มีเกณฑ์สละโสดแน่นอนค่ะ มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานแบบปุบปับ มีเกณฑ์พบเจอคู่อายุเยอะกว่าคู่ต่างชาติต่างภาษานะคะ คู่ที่มีอิทธิพลมีบารมีและมีความร่ำรวย มีเงินทองมีโชคลาภเข้ามาให้ตัวท่านส่วนดาวพระเสาร์ค่ะ ตั้งแต่ 19 พฤษภาคมยกมาสู่ภพมรณะ เรียกว่าดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในภพมรณะ อริมรณะปัญหาจบคู่แข่งศัตรูทำอะไรท่านไม่ได้ คู่แข่งศัตรูตายไปนะคะ แคล้วคลาดจากตัวท่าน ทำให้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าชนะศัตรูชนะการแข่งขันต่างๆ หรือไม่มีศัตรูนั่นเองค่ะ แต่ความขัดแย้งก็ยังคงเกิดขึ้น เพราะเสา มาอยู่ในทุสถานภพก็เรียกว่าจุดนี้อาจจะมีความเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ทำอยู่ในช่วงรอบระยะเวลานี้หรือบางคนค่ะ ความกระตือรือร้นของท่านลดน้อยถอยลงไป ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ และเสาร์จะอยู่ในภพนี้ไปจนถึงวันที่ 23 สิงหาคม หลังจากนั้นจะยกเข้ามากุมร่วมกับตำแหน่งดาวราหู เรียกว่าเดินถอยหลังกลับมากลายเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ ช่วงรอบระยะเวลาตั้งแต่ 23 สิงหาคมไปเรื่องดีจะเกิด สิ่งใหญ่จะเกิด ธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าลูกค้ารายใหญ่ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ มีเกณฑ์สละโสด มีเกณฑ์ที่ท่านจะหนีไม่พ้นจากเรื่องของคู่ครองคนรัก นั่นเองค่ะ ก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆทิศทางดวงดาวบ่งบอกความสัมพันธ์ว่ารอบระยะเวลานี้ท่านจะมีเรื่องดีเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะและตั้งแต่ต้นปีจนถึง 13 พฤษภาคม พฤหัสยังคงได้ตำแหน่งจุลจักรในภพการงาน หลายท่านความรับผิดชอบเยอะ งานเยอะ งานใหญ่ เวลามีปัญหาก็ปัญหาใหญ่ เวลาทำงานได้รับโปรเจกต์ใหญ่ มีเกณฑ์ได้ขึ้นเป็นระดับผู้บริหาร มีเกณฑ์ที่จะทำงานในเรื่องของการงานแบบที่เรียกว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับสิ่งอื่นส่วนอื่นใน part ของชีวิตท่านเลยล่ะค่ะ และพอวันที่ 13 พฤษภาคม เวลาประมาณ 22:50 น.ดาวพฤหัสจะยกมาสู่ราศีมิถุนภพลาภะของท่านนะคะ ก็เรียกว่ามีการโคจรค่อนข้างเร็วในปี 2568 นี้ค่ะ เรียกว่าก้าวกระโดดเข้ามาในเรื่องของผลประโยชน์ มิตรสหายเพื่อนสนิทต่างๆ ลาภยศชื่อเสียงเงินทองมรดกทรัพย์สินต่างๆ หรืออะไรที่ได้มานอกเหนือจากรายได้ประจำ ก็ถือว่าได้มาทีหลังได้มาแบบเจ้าชะตาเกิดความยินดีนั่นเองค่ะ และจะอยู่ในภพเรือนนี้ไปจนถึง 2 ตุลาคม ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าปรเกษตร ประเกษตร และอุจจาวิราช ปลักเกษตรไม่มั่นคงไม่สม่ำเสมอไม่เสถียร เพราะฉะนั้นทิศทางต่างๆเหล่านี้มีได้บ้างไม่ได้บ้างเข้ามา แต่ดวงดาวกำลังเซตตัวจะเข้าไปสู่ตำแหน่งมหาอุดก็เรียกว่าจะมีสิ่งต่างๆที่จะทำให้ได้รับมาในเรื่องของผลประโยชน์จากการทำร่วมกัน จากการทำอะไรร่วมกับบริวารลูกน้อง กับทีมงาน การสร้างทีมงานใหม่ การทำอะไรให้เกิดเรื่องราวดีๆในเรื่องของผลประโยชน์ หรือการได้รับผลประโยชน์แบบยกทีมเข้ามานะคะ บางคนทำงานเป็นโปรเจกต์ต่างๆ ก็เรียกว่าได้ดิบได้ดีกันทั้งทีมของท่านเลย และพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนมรณะ มรณะลาภะในที่นี้อาจมีเกณฑ์แลกกับการเดินทาง มีเกณฑ์สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาโซเชียลมีเดียโซเชียลออนไลน์ผันตัวเองไปอยู่เบื้องหลังต่างๆ เกิดขึ้นได้ และพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะลาภะ ลงทุนระยะสั้นดี การลงทุนร่วมต่างๆ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการเรียนรู้นวัตกรรมสิ่งใหม่ จะสามารถทำได้ดีนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวอาทิตย์ตั้งรับในจุดนี้ อาทิตย์จุดนี้ก็เรียกว่าได้ตำแหน่งราชาโชค ตั้งแต่เจ้าชะตาเกิดมา เนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวตน อยู่ในภพลาภะจุดนี้นะคะ โยกหลังลัคนา ตัวเองเป็นคนผลักดันความสำเร็จของตัวเอง จับอะไรก็ได้โชคลาภ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเพื่อนสนิทเยอะ แล้วก็มักจะเป็นเพื่อนสนิทกับคนอื่นได้ดี เรียกว่ามีกัลยาณมิตรที่จะเข้ามาผูกมิตรสัมพันธ์ไมตรีกับตัวท่านได้ดีนั่นเองค่ะและจุดนี้เจ้าชะตาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีเอกลักษณ์นะคะ มีอัตลักษณ์ส่วนบุคคลที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการหาโชคลาภให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ และพอดาวพฤหัสยกเข้ามา พฤหัสอาทิตย์นะคะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่ในภพเรือนลาภะ มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนผลักดันนะคะ ในเรื่องของการงาน โปรเจกต์ต่างๆ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมรดก มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วย หรือมีเกณฑ์ได้รับมรดกจากการเสียชีวิตบางอย่างเข้ามาค่ะ บางคนมีเกณฑ์การลงทุนร่วม มีเกณฑ์ได้รับเงินจากเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่ หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการจับงานใหญ่ การทำงานใหญ่ ใครดิวหน่วยงานราชการ ใครที่ดิวในเรื่องของงานใหญ่ บริษัทเงินทุนบริษัทใหญ่ ล็อตใหญ่เข้ามา เนื่องจากเป็นคู่มิตรใหญ่ งานนี้จึงไม่ธรรมดาเกิดขึ้นค่ะ มีผู้สนับสนุนนะคะ มีโปรเจกต์ต่างๆที่เป็นโปรเจกต์เก่าที่ท่านเคยได้ทำไว้ อาจจะได้หยิบกลับขึ้นมาทำอีกครั้งนะคะ การลงทุนระยะสั้นก็อาจจะเกิดขึ้น หรือการทำโปรเจกต์ต่างๆ แบบระยะสั้นๆ อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ผูกลัคนาแล้วอาทิตย์ตั้งรับในจุดนี้ค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วพระจันทร์ตั้งรับในจุดนี้ ดาวจันทร์อุจจาภิมุข ดาวจันทร์มีกำลัง จันทร์หมายถึงจิตใจและอารมณ์ สภาพอารมณ์ของคนคนนั้น มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมรดก มีเกณฑ์มีเพื่อนสนิท มีเพื่อนที่จิตใจดี และดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของท่าน วินาศลาภะเดิมทีแล้วเจ้าชะตานะคะ อาจจะมีลักษณะเข้ามาสองทาง มีเกณฑ์ที่จะได้รับการแบ่งจัดสรรปันส่วน และมีเหตุของความเสียหายเกิดขึ้นได้ด้วย หรือบางคนมีเกณฑ์ยกย้ายไปต่างที่ต่างถิ่นได้ดิบได้ดีในต่างประเทศนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์พบเจอเพื่อนผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียโซเชียลออนไลน์ พบเจอเพื่อนนะคะ หรือว่าคบหาเพื่อนสนิทเป็นชาวต่างชาติ ลักษณะแบบนี้ค่ะ มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แสวงหาเรื่องของเงินทอง สิ่งของต่างๆ เข้าสู่ตัวเองได้ดีนั่นเองค่ะ พอพฤหัสยกเข้ามา คู่นี้เป็นทั้งคู่ศัตรูและทั้งเป็น คู่ธาตุดินนะคะก็เรียกว่าได้ทั้งตำแหน่งที่ดีและมีความอึดอัดเกิดขึ้นได้ด้วยแต่เรียกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เจ้าชะตาได้รับในเรื่องของการได้รับผลประโยชน์บางอย่างจากความเสียหายก็ได้นะคะจากเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามาแบบปุบปับก็ได้มีเกณฑ์ของการเดินทางมีเกณฑ์ของสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นเมื่อพฤหัสจรมาเจอกับดาวพระจันทร์ในจุดนี้ค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีอังคารตั้งรับในจุดนี้อังคารเป็นดาวธาตุลมอยู่ในราศีมิถุนธาตุลมแสดงว่ามีทิศทางของลมพัดพาและเป็นต้นธาตุด้วยเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่พูดจาเจรจาเก่งนะคะอาจจะกล้าวิวาทะเนื่องจากอยู่ในบ้านของดาวพระพุธนะคะเป็นคนที่แสวงหาในเรื่องลาภยศชื่อเสียงเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งเฉยนะคะเรียกว่าใช้ความขยันใช้ความแอคทีฟของตัวท่านในการผลักดันตัวเองไปให้สู่ความสำเร็จและมักพบเจอเพื่อนในทิศทางเดียวกันเพื่อนที่อาจจะมีบุคลิกคล่องแคล่วว่องไวในเรื่องของการทำงานส่งผลให้นำพาท่านทั้งสองคนไปสู่ความสำเร็จไปสู่เรื่องของการได้เรียนรู้งานใหม่ๆงานแปลกใหม่เข้ามานั่นเองค่ะและพอพฤหัสยกเข้ามาเกิดเป็นดาวคู่สมพลนะคะดาวอังคารเป็นดาวสุภะสุภะลาภะได้รับเรื่องเกียรติชื่อเสียงเข้ามาการทำงานเป็นทีมการเดินทางการทำงานเป็นหมู่คณะค่ะหรือการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งที่สูงขึ้นมักจะเกิดขึ้นการได้ย้ายที่ย้ายถิ่นย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานต่างๆมักจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นระยะแค่ชั่วคราวก็ได้เพราะว่าพฤหัสมาอยู่ในจุดนี้ตั้งแต่ 13 พฤษภาไปจนถึง 2 ตุลาคมค่ะเป็นการแสวงหาลาภยศชื่อเสียงนะคะบางคนถ้าเป็นหน่วยงานราชการต่างๆมีเกณฑ์ได้ไป ทำตำแหน่งต่างๆที่เลื่อนขั้นหรือไปแทนใครนะคะไปแทนใครในตำแหน่งงานชั่วคราวแล้วอาจจะได้ย้ายกลับฐานเดิมมาอีกลักษณะแบบนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงที่หากท่านได้รับการคัดเลือกต่างๆท่านจะมีเรื่องดีเข้ามามีผู้สนับสนุนมีผู้คอยช่วยเหลือเกิดเรื่องของความลงตัวในเรื่องการงานในเรื่องผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือท่านนั่นเองค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วนะคะมีดาวพระพุธตั้งรับจุดนี้พุธเกษตรลาภะแสดงว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่คุยเก่งเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณได้ดีใช้คำพูดในการที่จะหาเงินหาทองได้ดีดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะด้วยมีการต่อยอดการเงินนำเงินไปลงทุนต่างๆงอกเงยขึ้นมาลักษณะแบบนี้ในพื้นดวงชะตาเดิมค่ะและมักมีเพื่อนที่พากันไปในเรื่องของการทำงานเพื่อนที่เจรจาดีเพื่อนที่คอยเป็นเพื่อนสนิทและคอยให้คำปรึกษากับตัวท่านหรือชักชวนกันไปคบหากันนำพาในเรื่องของโชคลาภชื่อเสียงเงินทองเข้ามาค่ะพอพฤหัสยกเข้ามาสุภเคราะห์พุธและสุภเคราะห์พฤหัสเกิดในเรื่องดีเข้ามา มีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนที่เคยเจอกันมาก่อน กลับมาสนิทชิดเชื้อกันอีกครั้ง มีเกณฑ์ของการเดินทางแล้วได้พบเจอเพื่อนสนิท มีเกณฑ์ได้รับมรดกเงินทอง ชื่อเสียง มีเกณฑ์ได้รับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมีเกณฑ์เริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ บางคนตัดสินใจค่ะ จบสิ่งเก่าไปเริ่มสิ่งใหม่ แล้วมีสิ่งดีๆที่เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต ท่านอาจจะไม่เคยได้เห็นทิศทางแบบนี้มาก่อนก็ได้ค่ะ และใครที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพฤหัสตั้งรับ เดิมทีเกิดมานะคะ ราศีมิถุนมีพฤหัสตั้งรับ ประเกษตรอุจจาวิราช ท่านมักจะมีเหตุต่างๆนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตเนื่องจากพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะ มรณะลาภะในที่นี้ก็อาจจะมีเหตุเกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินเงินทองการเสียชีวิตการเจ็บป่วย หรือผู้ใหญ่ให้โชคผู้ใหญ่ทางไกลผู้ใหญ่ในแดนไกล มักได้ดิบได้ดีจากเรื่องเก่าสิ่งเก่านะคะ หรือบางคนไปได้ดิบได้ดีในโลกโซเชียลออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะเห็นกันได้เยอะว่ามีทิศทางแบบนี้ค่อนข้างเยอะ บางคนมีเกณฑ์การไปอยู่ในต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่น แล้วได้ในเรื่องลาภยศชื่อเสียงเงินทองเข้ามาชีวิตวิถีชีวิตเจริญก้าวหน้าในต่างถิ่นต่างแดนนั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ผูกลัคนาแล้วพฤหัสตั้งรับในจุดนี้ และพอพฤหัสโคจรเข้ามาเดิมทีเกิดมาพฤหัสอยู่ในจุดนี้อยู่แล้ว พอพฤหัสเข้ามาท่านจะปรับตัวกับสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นค่ะ ท่านจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาอาจมีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์ได้รับมรดกเงินทอง ทรัพย์สิน ชื่อเสียงต่างๆนะคะ และมีเกณฑ์การลงทุน มีเกณฑ์ได้ร่วมงานกับบริวารกับบุตรหลาน มีเกณฑ์ที่อาจจะมีภาระรับผิดชอบในเรื่องบุตรหลานก็ได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้ แต่ก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาจะก่อเกิดผลดีให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวศุกร์ตั้งรับจุดนี้ ศุกร์จุลจักรอยู่ในภพลาภะแสดงว่ามีเกณฑ์ที่จะมีการงานนะคะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทำงานแล้วมีเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนผลักดันเนื่องจากศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงานของท่าน ยิ่งใหญ่ในเรื่องของการทำผลประโยชน์ต่างๆ ธุรกิจที่ทำได้ดีเกี่ยวข้องกับสายบันเทิง เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินต่างๆ ร้านอาหารต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับเครื่องหอมต่างๆ ความสวยความงาม ธุรกิจบิวตี้ต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้น และศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะคือกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงการเดินทาง วงสังคมของท่านมาอยู่ในภพลาภะ มักมีเพื่อนกันแล้วได้มาสนิทกัน ได้เป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือ เป็นเพื่อนที่คอย support สนับสนุน และพอพฤหัสโคจรมาเจอกัน เพื่อนที่เคยคบหากันมาก่อน มีเกณฑ์ได้กลับมาสนิทกันนะคะ มีเกณฑ์ได้ทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกัน หรือได้เข้าไปอยู่ในวงสังคมแวดล้อมที่มีเพื่อนเป็นเด็ก ในช่วงรอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมรดกเงินทองชื่อเสียง แต่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตดวงชะตาชีวิตในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเข้ามานั่นเองค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวเสาร์ตั้งรับในจุดนี้ เสาร์จุดนี้ไม่มีกำลังอยู่ในบ้านของดาวพระพุธเรียกว่ามาอยู่ในบ้านของคู่สมพล และดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริลาภะ ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความอดทนความยืดหยุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของดาวพระเสาร์เมื่อมาจากทุสถานภพท่านจึงเป็นคนไม่แสวงหาลาภยศชื่อเสียงเงินทอง เป็นคนที่ไม่ไขว่คว้าอะไร เรียกว่าอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกแบบเรียบง่าย ใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างไรก็ได้ ก็คือท่านสามารถรับได้กับทุกสถานการณ์ หรือบางครั้งเมื่อดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในภพลาภะมักไม่ค่อยมีเพื่อนสนิท มักจะสูญเสียในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง หรือเวลาท่านจะได้ดิบได้ดีอะไร มักจะมีคนเข้ามาแบล็กเมล์หรือว่าทำลายชื่อเสียงของท่าน ทำร้ายท่านให้เกิดเหตุต่างๆที่แคล้วคลาดจากเรื่องดีไปค่ะ แต่พอพฤหัสยกเข้ามา คู่นี้เรียกว่าเป็นคู่พระคู่โจร พฤหัสมาช่วย มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมรดกเงินทอง มีเกณฑ์ที่จะได้มีเรื่องของการทำงานร่วมกับเด็กเล็กๆ ร่วมกับบริวาร ร่วมกับลูกน้อง หรือบางคนลูกหลานเข้ามาร่วมงานกับตัวท่าน มีเกณฑ์ของการเดินทาง มีเกณฑ์สิ่งต่างๆที่เคยเป็นปัญหา จะได้มีโอกาสมีการเจรจาและพูดจาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาต่อกันนั่นเองค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีราหูตั้งรับจุดนี้ ราหูปกิณกะโชคตั้งแต่ท่านเกิดมาอยู่ในภพลาภะ โชคใหญ่ โชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง โชคต่างๆที่เป็นโชค2ชั้น2ต่อ โชคที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค โชคจากบุญเก่าบุพกรรมเก่าของตัวท่าน และราหูเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิในที่นี้หมายถึงคู่ครอง คู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่ธุรกรรม เมื่อมาอยู่ในภพลาภะ มีเกณฑ์ได้คู่รวย คู่มีทรัพย์ คู่มีปัญญา คู่มีความเฉลียวฉลาด บางคนคู่อาจจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ว่าเวลาหลังจากแต่งงานจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองได้ดีนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าจุดนี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยจากเรื่องของพันธสัญญา เรื่องของธุรกรรมคู่ต่างๆ ซึ่งจะเข้ามา พอพฤหัสยกเข้ามาเกิดเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม แต่ได้กำลังดีแสดงว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคู่ครองคนรัก มีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ ชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่เข้ามา มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงเดินทาง มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมรดกจากเรื่องของคู่ครองคนรักเข้ามานั่นเองค่ะ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้ทำงานแบบหุ้นส่วนแบบเป็น partner นะคะ มีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนสนิทที่จะชักนำไปสู่เรื่องราวของการมีโชคลาภ การได้เงินทอง การได้ทำอะไรที่เกิดความเจริญรุ่งเรืองในวิถีชีวิตค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีพระเกศตั้งรับในจุดนี้ พระเกศอยู่ภพลาภะ ทายอายุยืนทายเกตแสดงว่าท่านเป็นคนที่มีสุขภาพดีนะคะ เป็นคนที่มีอายุยืนนะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ และจุดนี้อาจมีเพื่อนสนิทที่เข้ามาหาตัวท่านบ่อยๆ หรือตัวท่านเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีคนที่สามารถพูดคุยพูดจากันได้ ทำให้ได้มาเป็นเพื่อนชิดเชื้อกันลักษณะแบบนี้เป็นคนแสวงหาลาภยศชื่อเสียงได้ดี พอพฤหัสยกเข้ามาแน่นอนว่าพระเกศกระตุ้นดาวพฤหัสนะคะอาจมีเกณฑ์การเดินทางได้รับมรดกได้รับทรัพย์สินได้รับในเรื่องที่ดินบางคนสร้างทรัพย์ของตัวเองร่ำรวยด้วยตัวท่านเองบางคนรวยจากการลงทุนการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคกับตัวท่านนะคะเพราะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะนั่นหมายถึงโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มานั่นเองค่ะ และสำหรับท่านใดผูกลัคนาแล้วมีมฤตยูตั้งรับในจุดนี้มฤตยูถ่ายอาเพศถ่ายมฤตยูเพราะฉะนั้นมักมีความผันผวนอยู่จุดนี้เรียกได้ว่าค้นทรัพย์ค้นลาภผลนะคะเพราะฉะนั้นเวลาได้อะไรได้ก้อนใหญ่ตั้งแต่เจ้าชะตาเกิดมาเวลาเสียเช่นกันค่ะก็จะเสียชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นจะมีความหวือหวาในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ได้มามีเกณฑ์ได้รับลาภยศชื่อเสียงและมีเกณฑ์เสื่อมเกียรติเสื่อมยศได้ด้วยเช่นกันในลักษณะนี้นะคะเพราะนั้นให้ระมัดระวังสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมฤตยูตั้งรับในภพลาภะวางแผนชีวิตให้ดีในระบบการดำเนินชีวิตในระยะยาวมฤตยูเวลาที่จะมาเอาอะไรไปแค่ช่วงเวลาสั้นๆค่ะจะล้างหมดทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตจากเศรษฐีเป็นยาจกจากยาจกกลายเป็นเศรษฐีได้ด้วยเช่นกันฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อดาวพฤหัสยกเข้ามาพฤหัสเป็นดวงดาวที่เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์หมายถึงเรื่องคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมความรู้ปัญญานะคะและเรื่องของความถูกต้องเดินทางในทิศทางนี้ไม่ว่าท่านจะเจอเรื่องใดได้รับทรัพย์สินเงินทองมาลงทุนในด้านดีมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดำรงตนไปในทิศทางที่ดีมีเกณฑ์ได้เงินจากการลงทุนการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทรัพย์มรดกต่างๆในจุดนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ผูกลัคนาแล้วมีมฤตยูตั้งรับในภพลาภะของท่าน และทิศทางดวงดาวนะคะไม่ว่าจะอยู่ในภพใดและมีดาวใดตั้งรับตั้งมั่นตนเองในศีลธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดวงดาวทั้งหมดทั้งในลัคนาในและดาวที่โคจรนะคะก็เรียกว่าส่งผลกระทบทั้งสิ้นถ้ามีมุมถึงกันกับดาวดวงนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่ดวงชะตาดีเก็บเอาไว้กอบโกยไว้และรักษาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินบุคคลหรือองค์ความรู้หรือสิ่งต่างๆที่ท่านได้พบเจอช่องทางแล้วว่าคือสิ่งดีเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านให้เก็บรักษาสิ่งเหล่านั้นไว้สิ่งใดที่ทำแล้วผิดพลาดให้ลืมไปและให้ดำรงตนอยู่ในเส้นของศีลธรรมเชื่อว่าท่านจะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างดีและปลอดภัยนะคะไม่ว่าท่านจะเป็นชาวลัคนาราศีใดค่ะขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปดีนะคะสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่างแบบมีค่าใช้จ่าย สนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทยทักมาหาดิฉันได้ค่ะ และดิฉันได้จัดทำนะคะคลิปล่วงหน้าอย่างน้อย 3 เดือน ในสมาชิก VIP เดือนละ 200 บาทเท่านั้น ท่านใดอยากฟังไว้ เพื่อการวางแผนชีวิตล่วงหน้าสามารถสมัครสมาชิก VIP มาได้ ดิฉันแปะหมุดสมัครสมาชิกไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้ว ขอให้เป็นอีก 1 ปีนะคะ และเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสมาเสวยตำแหน่งในภพลาภะของท่าน เรียกว่าได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์คุ้มโทษคุ้มภัยหนุนหลังดวงชะตา เป็นช่วงชะตาชีวิตที่จะเกิดความรุ่งเรืองและกอบโกยสิ่งต่างๆ ให้กับตัวท่านนะคะ สวัสดีค่ะ